ต้องให้คนอื่นทายให้เออสวยสวย
ลากใหม่แล้วก็แล้วก็ให้
โอ้โหว่าไม่ตรงนี้ว่า
เฮ้ยเผาเหล่าทายน้ำเผาเหล่าทายน้ำ
แปดแปดนะ
เตรียมกล้องเลยเตรียมกล้องเลย
เออเตรียมกล้องป้าป้าเตรียมทายเท่เท่อันนี้เท่
มันมองไม่เห็นมันใกล้
เอาแล้วป้าไฟมา
โคตรเท่ป้าโคตรเท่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 
เท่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 แต่
ใกล้ๆฮะต้องใกล้ๆหน่อยฮะใกล้ๆใกล้ๆป้าเลยฮะ
โดนไฟลุกเอง
พอรถตัวเอง
เจ็ด
มาแล้ว
ไปมาไปมา
ไฟมาไฟมา
ทายให้แน่ทายให้แน่ทีป้าป้าต้องต้องให้คนอื่นทายให้
พี่เทพาลาดบนตัวป้าเลยเดี๋ยวป้าเห็น
เดี๋ยวเดี๋ยว
ต้องให้คนอื่นทายให้เออสวยสวย
ลากใหม่แล้วก็แล้วก็ให้
โอเคโอเคโอเคคนไฟบิน
เลือดเหลือหกไม่มีมา
มันต้องไกลๆอ่ะป้าถ้าจะให้ป้าเห็น
ไม่มันต้องให้คนอื่นถ่ายให้
ใกล้มากเพราะว่า
ก็บอกว่าลาดป้าไป
ยังเห็นไม่เต็มเลย
ไม่เทพาลาดเทพาทั้งจุด
ลากเขียนว่า cm ไหมฮะลากเขียนว่า cm
ป้าอย่าบอกนะ
ซี เอ็ม จี ซี เอ็ม จี
ป้าป้า
นี่
อะไรคือเดี๋ยวมาแป๊บนึงว่างง
หาเหรียญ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 
เดี๋ยวมาแป๊บนึงแล้วไปยืนกลางถนนคืออะไรอ่ะ
ไม่กำลังดูว่ามันต้องมุมไหนมันถึงจะเห็นไกล
อ๋องงเลย
ให้เทพาให้เทพาลาดเทพาจุดแล้วก็ไอ้คนอีกคนนึงมายืนถ่าย
ๆอุ้ยเมื่อกี้
บอกนะเขาวิ่งไปเติมน้ำมัน
ดีอ่ะตอนนี้สุดแล้ว
เอ้าอะไรอ่ะ
พี่ดวงมาเป็นห่วง
แล้วก็คือดันพี่ดวงพ้นสามเหลี่ยมไปเลย
ไม่ไม่ตาฉันยังปกติ
ตาผมก็ยังปกตินะ
ใช่ตา
ผมก็ปกติ
เอาตาคนถ่าย
พี่ดวงเริ่มไม่ปกติแล้ว
เอาแล้ว
พี่ดวงอยากนำหน้าว่ะพี่ดวงอยากนำว่ะตอนนี้กำลังสลับตำแหน่ง
พี่พี่มาจากไปอยากไปทำไอ้นี่
เป็นคนที่ไหนทำไม
ไกลไกลเกินไกล
ไกลเกินไกลเกินพี่ไกลเกิน
ได้ได้ได้
ได้ได้ได้ไหวไหวไหว
ไหวถ่ายได้ถ่ายได้เร็ว
ไกลจัด
คนดีอะตก
เราจะแทงกันซะแล้ว
ของหมดของหมด
เร็ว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 
พี่ดวงอยู่ปะเนี่ย
พี่ดวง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 
ไกลจัด
พี่ดวงพี่ดวง
คนไฟบิน
พี่ดวงอย่าเพิ่งพี่ดวงโอเค
โอเคนั่งแล้วนั่งแล้ว
ป้าป้าคนดีตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ใหม่
กันเหรอไม่ขออากันเหรอ
ตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ใหม่
ถึง
บอกเอ้ยมันต้องไอ้เหี้ยมองไม่เห็น
มอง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 
โอ้ยหวัดเสียว
ไกลจัดไกลตีนจัด
อุ้ยมองมองถือไฟแป๊บเดียวผิวเปลี่ยนเลยอะ
แล้วก็แบบพี่ไม่โดนนะพี่ยัง
แผล แผลแซงถ้ามึงว่าหม่องได้เนี่ยมึงมึงไปไกลเหมือนกันนะ
เชี่ยภาพก็สวยทุกคนดู
เฮีย
อุ้ยสวยจังไหนอะ
ผมมาเสียงดังกว่าตอนตีอีกไอ้ชิบหายข้างบ้านจะด่าเอาแล้วตอน
โอ้น้องซื้อมาขับรถกับป้าดังกว่าในไฟอีกนะเอาจริง
จริงจริง
ก็เอวนั้นติดไฟ
เฮ้ยมันมันร้องว่าไงเพลงเนี้ย
สวยแต่วันนั้นเอเป็นไม่ในแค่ความเจ้าเลยแต่เอวนั้นติดไฟ
ไปเออเออเออ
ไอ้เหี้ยกูจะพิมพ์ยังไงอะมึงมาเป็นทำนอง
ลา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 
อะไรอ่ะมีดนตรีด้วย
มันคือแต่เอลพี่ติดไฟไม่ใช่เหรอ
เอลเอลพี่เอลติดไฟ
เออ
ไม่ได้เอลติดไฟ
เปิดเพลงอะไรก็ได้ขออย่างเดียวอย่ามีลิขสิทธิ์
อยากไปเคลียร์หัวจังเลย
อุ้ยรอรอสุดอีก
เอาเวอร์ชัน dance อะเวอร์ชัน dance อะเอลติดไฟ
ให้กูลงเลยเหรอ ให้กูลงตอนนี้เหรอ ลงอีกเหรอ
ลงเลยลงเลย
ลงลงลงไฟกำลังมาไฟกำลังมา
มันไฟมันไฟ
ทุกคนทุกคนจะได้เห็นรู
เอลติดไฟเวอร์ชัน dance ครับ
ไปเคลียร์หัวจังเลยอะหัวละแตก
เอ็ดมาเอาข้าวเร็ว
กินข้าวไปเลยก็ได้คุณเพื่อน
กินไปหลายรอบ
ยังไม่ได้ข้าวเลย
แล้ว กินไปหลายรอบแล้วนะนี่คือกินแบบกินได้กินขาเลยนะ
เอ็ดมา มีอีกนะใคร ใครจะกิน
บ่เป็นอย่างเฮามันรวยอยู่แล้วใดๆก็บ่ได้ตีแล้ว
เอ็ดอยู่ปะเนี่ย
ถ้าคุณอีกวิธีหนึ่งเดี๋ยวแท่งให้ตายแล้วก็เกิดไหม
จะหายโมไฟอ่ะ อยู่ไหนป้า